สวัสดีครับ ดูครับพนักงานวิ่งหนีเลยครับ ถือกล้องมาวิ่งกันเลยครับในวิ่งกระเจิงเลยไม่อยากเข้ากล้องกันเนาะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ร้านถูกดีมีมาตรฐานธีรทรการค้าครับ วันนี้พวกเราครับมา ปิดร้านกันครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงมานานแล้วเนาะหลายวันแล้ววันนี้ขออนุญาตครับทำสักคลิปหนึ่งครับ เพราะว่าที่ห่างหายไม่มีคอนเทนต์ครับผม ไม่รู้จะคุยอะไรครับกลัว เอฟ ซี เบื่อกลัวเพื่อนๆเบื่อครับ นี่ฮะ แล้วก็ยังเหมือนเดิมเช่นเคยครับสินค้าเราอยู่ด้านนอกทางเจ้าหน้าที่ถูกดีบอกว่าเดี๋ยวหนูจะเอาพาเลทมาให้ครับตั้งแต่วันนั้นจนนี้หนูจน เป็นอะไรครับตอนนี้ยังเหมือนเดิมครับใช้พาเลทเราเหมือนเดิมเนาะ บอกว่าจะเอาพาเลทมาให้เราวาง แต่สุดท้ายพาเลทก็ไม่ได้มาครับ เราต้องใช้พาเลทของพวกเราครับเองครับที่วางสินค้าด้านนอกหรือว่าวาง เรื่องของนี่ฮะน้ำดื่มน้ำอัดลม น้ำเปล่าครับต้องใช้พาเลทเราเองเนาะ นี่ฮะ ผมว่าเข้าใจว่าอาจจะ บริหารจัดการไม่ทั่วถึงก็ได้ครับแต่เราก็พูดไปงั้นแหละครับเนาะ สร้างคอนเทนต์ให้ดูตื่นเต้นเนาะกันแนะกันแหนเขา อ่าประชดประชันเนาะ วันนี้พวกเราครับวันที่เก้ามิยอครับวันที่เก้ามิยอ ก็จะมาอัปเดตทั้งยอดขายแล้วก็ยอดสรุปของ อ่าแปดวันที่ผ่านมาพวกเราได้กำไรเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเดือนที่แล้ววันที่เจ็ดเนาะ วันที่เจ็ดตังออกครับ สุทธิ ทางถูกดีโอนมาแค่เท่าไหร่นะ ป้าติดตัวครับสามหมื่นหกพันครับ ไม่รอดแล้วครับเนี่ยฮะ ต้องตัดเงินพนักงานแล้วครับต้องลดราคาค่าแรงกันละไม่ได้ครับ ถ้างั้นอยู่ไม่ได้ครับผมเนี่ย ขาดทุนเลยครับผม สี่เดือนที่ผ่านมาครับเราก็ถือว่า ไม่มีกำไรหรอกครับถือว่ายังเป็นเรื่องของการเสมอตัวเนาะ เสมอตัว เลทไปทางขาดทุนเล็กน้อยอ่ะ แต่พวกเรามีนโยบายว่าทำเพื่อให้พนักงานพวกเราคือลูกหลานเราได้ค้าขาย ได้มาทำงานด้วยกันเนาะ แล้วก็เป็น แนวทางในการค้าขายของพวกเราเป็นอ่าอยากได้ระบบของถูกดีมาดูว่าเขาจัดการบริหารยังไงเนาะเป็นยังไงประมาณไหน พอเรามีหลายร้านเราก็อยากจะใช้ความรู้ตรงนี้ใช้วิธีการตรงนี้ครับไม่ใช่ว่าลอกเลียนแบบนะครับแต่พูดถึงว่า กระบวนการในการจัดการบริหารสินค้าของเขาเป็นยังไงเนาะการจัดเรียงสินค้าเป็นยังไงนะ นี่ฮะมีป้ายกำกับยังไง เดินเข้ามาน่าซื้อหาเพราะเขาจัดร้านได้สวยงามครับ เราก็จัดตามแบบของเขาแหละครับผมนี่ฮะ นี่แหละครับคือเรื่องหนึ่งที่เราอยากได้ถูกดีมาตรฐานมาทำเป็นอ่าเป็นเราอยากเป็น partner ถูกดีเพราะเรื่องนี้นะครับเรื่องหลายๆเรื่องครับเนาะหนึ่งก็ให้ ญาติญาติเนาะหลานๆได้ทำงานร่วมกันสองก็อ่าอยากได้ความรู้จากถูกดีมีมาตรฐานนี่แหละครับเนาะเอาตรงๆเลยครับมาอยากได้ถูกดีอ่าเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการเราไม่ได้ว่าเอาไปขายของชำเหมือนเขาครับเราจะไปทำเรื่องของระบบขายข้าวสารขาย อาหารสัตว์ขายเรื่องของสินค้าประเภท อของสดครับนะเราจะทำยังไงเรื่องสต็อกเรื่องของวิธีการจัดสินค้า มีป้ายมีเป้ยสวยงามไหมเนาะ นี่ฮะ เหลือให้เห็นวันนี้สินค้า ช่วงนี้ขายดีไหม
ตรงนี้เงียบค่ะ
ช่วงนี้เงียบครับช่วงนี้เงียบเนาะ นี่ฮะเงียบเพราะน้ำมันแพงหรือเปล่าครับก็อาจจะเป็นไปได้เนาะพูดเองตอบเอง อ่ะ โอ้มีลูกค้ามา ซื้ออะไร
ซื้อนม
ซื้อนม จัดไปครับลูกค้าคนสุดท้ายของเราวันนี้ฮะ มาจากไหนไม่รู้ครับ โอ้โหดูชนขนมด้วยเนี่ยเนี่ยฮะ ร้านเราอบอ้าวมากๆครับ หลังจากที่ฝนไม่มาสามวัน สี่วันครับ อากาศนี่ก็อย่างกับเดือนห้าครับอากาศอย่างกับเดือนมีนาครับผม ร้อนสุดๆครับนี่ฮะ ร้อนสุดๆครับ วันนี้พวกเราครับทำหน้าที่ขายโดยน้องโดนัทครับแล้วก็ จ๊ะเอครับจ๊ะเอก็มาจากโรงเรียนก็ ไม่ได้เข้าบ้านครับ จอดนี่เลยเนาะแวะมาขายของเลย แวะมาชมโอแวะมาช่วยแวะมาช่วย เนี่ย ลูกค้าเรามีระดับ หนูเล็กเด็กแดงมาจากบ้านไหนครับ บ้านจาน โอ้โหนี่ฮะลูกค้าเรามา ชุมชนบ้านจานนี่ห่างจาก ชุมชนของเรานี่ประมาณห้ากิโลหกกิโลครับแต่ว่าน่าจะเป็นทางผ่านกลับบ้านใช่ไหม กลับบ้านปะ กลับบ้านก็เลยแวะซื้อครับเพราะว่าร้านพวกเราอยู่ติดกับถนนเส้นสายชนบทครับเนาะ เส้นเข้าไปในตัว ตำบลครับ ถือว่าได้ลูกค้าขาจรลูกค้าด้านในที่รู้ว่าเราเป็นร้านถูกดีก็แวะเข้ามาครับเป็นข้อดีของเขาเรียกว่าร้านเรามีข้อดีตรงนี้ติดเราขายในชุมชนด้วยแล้วก็ได้ขายขาจรด้วยครับเนาะแต่ไม่ได้ว่าเชิงอยู่ถนนเส้นหลักเส้นใหญ่เส้นทางหลวงครับเป็นเส้นเราเป็นเส้นเรียกว่าเส้น อ่าเส้นผ่านเข้าไปในตัว ตำบลครับก็หรือว่าผ่านหมู่บ้านหลายหมู่บ้านครับด้านในก็เข้ามาเราจะไกลนู่นก็แวะซื้อเราได้เนาะเนี่ยเราได้ตรงนี้ครับ แต่ผมรู้ว่ามาหลายๆอย่างครับหลายๆที่เนาะบางทีร้านถูกดีมาตรฐานที่อยู่ติดกับถนนเส้นทางหรือว่าเส้นทางหลวงเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะขายดีนะครับผมเพราะว่ารถเขาไม่ได้มาจอดซื้อหรอกครับถูกดีเยอะเหลือเกินเนาะ อ่า ขับรถไปเนี่ยเห็นร้านถูกดีครับจอดตรงไหนก็ได้ครับ สารพัดที่เลยครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของร้านที่อยู่ข้างในหมู่บ้านเลยหรือว่าอยู่ในชุมชนข้างในเลย อันนั้นก็ถือว่าจะอยู่ลึกขายได้เฉพาะในชุมชนเนาะขายได้เฉพาะชุมชนอย่างเดียวเพราะว่ามันต้องเข้าซอกเข้าซอยไปนะครับ แต่ร้านพวกเรานี่โชคดีอ่ะได้ทั้งสองอย่างครับได้ทั้งอ่าขาจรขาประจำเนาะได้ตรงนั้นตรงนี้มาผสมครับ กระนั้นถือว่ายังขายลำบากเลยครับผมเนาะ นะฮะยอดน่าจะไม่ดีครับนี่ฮะผมว่าของเราขายดีแล้วขนาดนี้ยอดขนาดนี้ขนาดนี้ที่เคยคุยให้ฟัง ก็ตอนตอนนี้ยอดยอดก็ไต่ลงมาเรื่อยๆเนาะ น่าจะเป็นเพราะเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะ น้ำมันแพงนี่เราก็ต้องเกาะกระแสหน่อย เนาะขายไม่ดีเลยถูกที่ภาษาตอนนี้ เรื่องของน้ำมันแพงเนาะ ทำให้สินค้าเราขายไม่ดีเนาะ ขนาดร้านในเมืองของผมครับร้านอยู่ที่ตลาดสดแท้ๆครับยังเงียบเลยครับนับภาษาอะไรกับบ้านนอกของพวกเราเนาะ ในชุมชนบ้านนอกชุมชนชนบทของเราจะขายดีเป็นไปไม่ได้ครับเศรษฐกิจไม่ดีด้วยเนาะ ขอให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนครับเนาะวันนี้ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยแล้ว <laughs> ไปทั่วทิศทั่วแดนนะครับ นี่ก็ไม่รู้จะคุยอะไรกันครับเนาะอ่ะปิดปิดหรือยังจะได้ดูยอดขาย ก็มาแล้วอยากเห็นยอดขายวันนี้ครับวันที่เก้ามิยอครับว่ายอดจะเท่าไหร่กันเนาะแล้วก็จะให้ดูว่าจากวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดพวกเราได้กำไรเท่าไหร่กันแล้ว เดือนนี้พวกเราจะอยู่ยอดถึงประมาณสักเท่าไหร่กันครับเนาะจะดูกัน ก็ช่วงนี้ก็ขออภัยไม่ค่อยได้ทำคลิปครับนะก็ หรือว่าท่านใดที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามเราเข้ามาชมพวกเราก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจพวกเราครับเนาะแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิป ต่อๆไปของเราที่ทำคลิปลงไปก็จะได้เห็นเลยเนาะและเห็นแล้วก็ต้องกด ถูกใจให้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปครับเนาะ นี่ครับคอนเทนต์เราจะไม่มีอะไรมากมายเพราะว่าร้านเราแค่นี้เนาะถ่ายวนไปวนมา บนไปนั่นบนไปนี่เนาะไม่รู้จะคุยอะไรกันครับ แต่ก็ทำลงไปเพื่อเพื่อนเพื่อไอ้เผื่อเพื่อนๆที่ไม่เคยเข้ามาชมร้านถูกดีพวกเราก็จะได้รู้ว่าร้านถูกดีมีมาตรฐานของพวกเรา อยู่ที่ไหนครับตั้งอยู่ที่ ตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ถูกดีเซาะกราวเนาะนี่ฮะถูกดีเซาะกราวเนาะ อ่ะดูยอดกันครับใกล้จะสิบนาทีแล้ว พูดเยอะเจ็บคอครับนะไม่รู้จะคุยอะไรแล้วตอนนี้ คุยไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยครับเบลออ่ะวันนี้ยอดเท่าไหร่ครับ อ่ะโดนัทว่ามา พามพาโอ้ยอดน้อยครับเสียงค่อยลงเลย ยอด เจ็ดพันเก้าร้อย ครับวันนี้อ่ะ ไม่เป็นไรเมื่อวานเท่าไหร่ ดูยอดได้ไหม ถึงหมื่นไหมวัน ไม่ถึง
ถึง
อ่าเมื่อวานถึงหนึ่งหมื่นนะดูให้หน่อยป่ะ เราจะได้ดูย้อนด้วย เมื่อวานได้หนึ่งหมื่นครับวันนี้ได้เจ็ดพันเก้าอ่ะแล้วย้อนดูกำไรให้หน่อยแล้ว ตรงไหนอ่ะ เราจะดูกำไรของอ่ะเดี๋ยวสรุปก่อนเดี๋ยวเดือนแป๊บหนึ่งฮะอันนี้ยอดที่โอนมาครับของเดือนอะไรนะอ่านดิ เดือนพฤษภา ทางถูกดีหลังจากที่หัก หักซ้ายหักขวาหักหน้าหักหลังเสร็จครับเหลืออยู่สามหมื่นหกครับ ถือว่า ไม่กระเตื้องขึ้นครับเพราะว่าเดือนก่อนโน้นเดือนเมษาพอเราได้สี่หมื่นหนึ่งเนาะ มาเดือนพฤษภาได้สามหมื่นหกครับ
เพิ่ม
อ่ะแล้วก็ย้อนไปดูที่แปดวันได้เท่าไหร่แล้วกำไร เราทำยังไงทำให้เป็น
แปดวัน
อ่า เราโอ้ยทำไมน้อยแท้พี่น้องเนาะ ขายมาแปดวันครับ ได้แค่หนึ่งแสนกับห้าพันห้าร้อยหกสิบบาทครับกำไรอยู่ที่ หมื่นสามพันบาทครับ อ่ะเดือนนี้น่าจะแย่เนาะอ่าน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเป็นกำลังใจทุกๆคนครับที่จะทำร้านถูกดีมาตรฐานครับ อ่ามีประโยชน์เยอะมากครับถูกดีมาตรฐานนะ เราจะมาที่จะทำร้านสองร้านสามเอาสินค้าอย่างอื่นมาขายได้ด้วยครับ ถูกดีเราอาจจะกำไรสามหมื่นหกก็จริงนะครับแต่ข้างๆเราในเจ๊จิ๊บบอกว่ากำไรนี่ห้าหกหมื่นเนาะขายไข่ขายน้ำแข็งทั้งวันอ่ะจับไข่ขายของสดขายผัก เพราะกับข้าวเจ๊นึกนี่พ่วงกระถูกดีนี่กำไรหลายหมื่นครับต่อเดือนเนาะ อ่าถ้าบางท่านนี่เขามีร้านหรือมีครอบครัวที่ทำด้วยกันเนาะร้านข้างๆขายไข่ขายของสดอ่าทำกับข้าวขายอ่าขายอุปกรณ์ทางการเกษตรโอ้ หลายๆอย่างครับเป็นผลพลอยได้จากที่เรามีร้านถูกดีดึงลูกค้าเข้ามาแล้วก็ลูกค้าก็มาซื้อร้านถูกดีพวกเราในสินค้าราคาถูกแล้วก็เลือกซื้อสินค้าข้างๆเราไปด้วยโอ้โหนี่ฮะเขาเรียกผลพลอยได้ที่ได้จากถูกดีมาตรฐานครับอ่ะ พูดไปแล้วครับแล้วก็ เผื่อพี่น้องหรือท่านใดที่เข้ามาชม อยากเข้ามาศึกษาการทำร้านถูกดีหนึ่งก็ต้องดูเรื่องของสถานที่ตัวเองเนาะแล้วก็ดูเรื่องของอ่าสภาวะสิ่งแวดล้อมบริบทพื้นที่ของเราว่าเหมาะสมหรือเปล่าครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับมีคนบอกให้หยุดแล้วครับอ่ะเอาแค่นี้ครับเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ